เมื่อวานเนี่ยดีจังเลยเอ่อคุยกับ คุยกับเอ่อน้องเจี๊ยบกับหลวงลุงนำอ่ะ เอ่อเอาปัญหามาถกกัน ถ้าเรื่องสัมปโยคะในนะเมื่อวานนี้ที่คุยกับเมื่อวานคุยกับน้องเจี๊ยบเรื่องสังหาใน แล้วก็ อ่าแล้ววันนี้วันนี้จะถามถามต่อนะ
อ่าได้ได้เลย
ให้ ให้จำแนกจำแนกกามจิตห้าสิบสี่ โดยชาติเพทนัย มีมีสามีมีสี่อย่างนะคะ ท่านใด จะตอบ ในไหนก็ตอบเลยนะคะ มีชาติเพทนัย โสภณเพทนัย เวทนาเพทนัย และสัมปโยคะเพทนัยว่ามีอย่างละเท่าไหร่ เฮเล้งสวัสดีค่ะ คุณมนชัย
เปิดกล้องแล้ว
คุณมนชัย
เปิดเปิดกล้องแล้วจะนกไปไหนเนี่ย
พี่โอ่งสวัสดี
ดีครับ
เฮเล้งสวัสดีค่ะ
มีอะไรบ้างมีโสมนัสมี
หลวงลุงนมัสการค่ะ
เจริญพร
นมัสการพระอาจารย์โอภาสด้วยค่ะ
<laughs>
ชาติเพทนัย
จ้า เมื่อวานเนี่ย เมื่อวานนี้หลวงลุงได้ฟังไปแล้วเรื่องตรงเนี้ย
ครับครับ
อ่า ได้คุยกับ น้องเจี๊ยบสองคนเมื่อวานเนาะ อ่าเฮเล้งเฮเล้ง เฮเล้งแบ่งปันให้รุ่นน้องหน่อย จงจำแนกกามจิตโดยชาติเพทนัยค่ะเฮเล้ง
ชาติเพทนัยห้าสิบสี่กามจิตห้าสิบสี่ใช่ไหมมี
ค่ะ เป็นกามจิตห้าสิบสี่นะคะ
สอง กุศลชาติ แปด วิปากชาติ
เฮเล้งไม่ได้ยิน
โอ้ยเดี๋ยวผมงั้นก็ผมต้องใช้หูฟังแล้วงั้น เดี๋ยวผมไปหา
ไม่
ใช้
เพราะว่าหลวงพี่ตาท่านท่านบันทึกแล้วก็จะลงเฟซไงคะ
อ่า
แล้วก็แบ่งปันในค่ะ เดี๋ยวเสียงมันไม่ดังใครเข้ามาฟังมันจะไม่ได้ใจความอะค่ะเฮเล้ง
อันนี้พอชัดแล้วใช่ไหม
โอเค เยี่ยม
โอเค
ดังแล้วดังแล้ว
จ้ะ
อ่า
จ้ะ
อ่ามี อกุศลชาติมีสิบสอง อ่ากุศลชาติมี มีแปด วิปากชาติมี สิบห้า เอ๊ะไม่ใช่
สิบสิบห้าสิบห้ากับอะไรคะ
วิปากชาติ ไม่ใช่ ไม่ใช่วิปากชาติมีสิบหก
วิปากชาติอาจจะเยอะกว่าเพื่อนเลย
สิบหก
สิบห้าแปด เก้ายี่สิบ
อ่าช่วย ช่วย
สิบ
ช่วยกันค่ะช่วยกัน
ไม่
เอ่อแปดแล้วก็
อีเล้งไม่ดูหนังสือ
เอ่อดูดูดูกำลังดูอยู่
เฮียเล้งอยู่ในกึ๋น
แปด
ไม่กึน
แปด
อยู่ในกลืนแล้ว
สิบหกสิบหกก็เจ็ด
ของลุงก็อยู่ในกึ๋นเหมือนกัน
เย้
สิบห้า
อย่าไปยอม
สิบห้าก็แปด
ห้ากับแปดใช่เป็นยี่สิบสามค่ะวิปลาชาติ
ยี่ อ่ายี่สิบสาม
มียี่สิบสามดวงค่ะ
กริยา
ปิยาชาติมีเท่าไหร่คะ
กริยาชาติมี ยี่สิบ
โอ้มาก
กริยาชาติไม่ไปไหน
มากไปมากไป
กริยาชาติ
มากไปเอาอันนี้เอา
อ๋ออ๋อ
เอากามจิตห้าสี่นะ
อ๋อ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  แปดสิบเอ็ด กริยาชาติสิบเอ็ด
อ่าสิบเอ็ด สิบเอ็ดสิบเอ็ดอะไรกับอะไรล่ะคะบอกน้องหน่อย
อ่าเหตุกับกริยาจิตสามมหากริยาจิตแปด
ค่ะ ค่ะที่เฮเล้งพูดมาทั้งหมดเนี่ยเฮเล้งดูที่หน้าไหนอ่ะ
ผมดูในตารางเอาครับ
นี่เป็นยังไง ดูในแผนภูมิใช่ไหม
ใช่
จ้ะนะส่วนท่านอื่นก็ดูหน้าสิบห้าถึงสิบเจ็ดประกอบนะคะ แล้วก็ดึงมาเฉพาะกามจิต อ่าต่อไปโดยชาติเพทนัยเรียบร้อยแล้ว นะต่อไปโดย จำแนกกามจิตห้าสี่โดยอโสเอ่อโดยโสภณะเพทนัยใครจะตอบคะ พี่โอ่งท่านท่านตาหรือว่าหลวงลุง
ไปก่อนไปก่อน
ไปก่อนเนาะ อ่ะพี่โอ่งตอบหน่อยโสภณะเพทนัยกามจิตห้าสิบสี่โดยโสภณะเพทนัย พี่โอ่งอยู่ไหม
อยู่แต่ไม่เปิดไมค์
ผมตอบให้นะ
พี่พี่โอ่งอยู่พี่โอ่งกำลังช่วยเขาทำขนมเพราะฉะนั้นครูโอ่งฟังอย่างเดียวได้ไหม
ถาม
อ๋อไม่
อืม
ผมอะไรเลยผมตอบให้
ไม่ได้หรอกเพราะว่าโสภณะเพทนัยมันอยู่ในกึ๋นอยู่แล้ว
อ่า
<laughs>
อโสภนะอโสภ
ไม่ไม่ต้องดูแบบ
อยู่ได้กึ่นใช่ไหม
นะสามสี่
ไม่คือโสภณะเพทนัยเนี่ยมันกามจิตล้วนๆอยู่แล้วไง
การไม่จิตล้วนๆสามสี่
อ่าเพราะฉะนั้นครูโอ่งไม่ต้องหาหนังสือเลยตอบมาเลย โสภณะเพทนัยคือคืออะไรกับ
ไม่ได้หรอกครู ครูยังไม่ได้เข้ากึ่น
ครูอะไรคือ
โสภณะเพทนาย
คืออะไรกับอะไรเฮเล้งช่วยช่วยคุณพี่หน่อย
อ่า อกุศลจิตสิบสอง อเหตุกจิตสิบแปด
อืม
โสภณะเพทนาย
จ้ะ
อโส
แล้วถ้าเราเราแยกเป็นกลุ่มใหญ่ๆสองกลุ่มมันคือกลุ่มอะไรคะเฮเล้ง
มันมีมันเป็นกลุ่มโสอ
อ๋อคือกลุ่ม
โสภณะก็โสภณจิต
กามา
อโส
โสภณะก็อโสภณะ
วจรจิต
อโสภณจิตสามสิบกับโสภณจิต
อโสภณจิตสามสิบเออใช่ใช่
อืม
โสภณจิตยี่สิบสี่
อโสภณะสามสิบกับ
กามาวิจารณยี่
กามาวจรณะ
โสภณะยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่
จ้ะ
ยี่สิบ
จ้ะ
อ่า
สี่
ยี่สิบสี่กับสามสิบอ่ะ
นั่นแหละ อ่าโอเค อ่าโอนะถูกต้อง แล้วก็ต่อไปโดยเวทนาเพทนัยค่ะกามจิตห้าสี่โดยเวทนาเพทนัย อ่านิมนต์ท่านตาเลยท่านตาค่ะ
เวทนาเพทนา
ท่านตาอยู่ไหม
มีจิตที่ เกิดขึ้นพร้อมด้วยสุขเวทนา
ค่ะ
สุข
หนึ่ง
สหคตากายวิญญาณจิตหนึ่ง
เวทนา
ค่ะ
ทุกขสหคต สหคตกายวิญญาณจิตหนึ่ง
ค่ะ
อืมอยากอย่างนี้เอง
อ่า
แล้วก็
ยังมีอีกอ่ะยังมีอีก
เกิดพร้อมด้วยโสมนัสมีหกสิบสองดวง
มากไป
ค่ะเป็นกามจิตสักกี่ดวงคะ
เป็นกามจิต
ตามไม่จิตแปดดวง
โลภะโสมนัส เป็นกามจิตเหรอ
ใช่คือคำถามยังเป็นคำถามเดียวกันค่ะจำแนกกามจิตห้าสิบสี่
ไม่อีก
ทีนี้สุขสุขหนึ่งทุกข์หนึ่งโสมนัสมีเท่าไหร่คะ
โสมนัสโลภะโสมนัสสี่
มีหกสิบสอง
อ่าโลภะโสมนัสสี่
โสมนัสสันติรณจิตหนึ่ง
แล้วอะไรอีก ค่ะ
โสมนัส
โสมนัสหสิตุปาทจิตหนึ่ง
สี
ค่ะ
มหากุศล
มหากุศลโสมนัสสี่
ค่ะ
มหาวิบากโสมนัสสี่ มหากริยาโสมนัสสี่
กาโสมนัส
ปฐมจิตสิบเอ็ด
ปฏิญาณ
ทุติยทุติยฌานจิตสิบเอ็ด ตติยฌานจิตสิบเอ็ดจตุตฌานจิตสิบเอ็ด
ปิยฌาน
มามาปฐมทุติตติจตุมาครบค่ะ
ตอบผิด
ใช่ไหมเฮเล้ง
มันไม่ถึงไม่ถึงปฐมฌานเขาเอาแค่
เออ
ปูปลา
ตามาวัชระโสภณจิตห้าสิบสี่
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋ออันนี้มันห้าสิบสี่เนาะ
ห้าสิบสี่
ใช่
มันห้าสิบสี่ก็มามีแค่
แค่นั้นเอง
มหากริยาโสมนัสสี่
แปดดวง
อ่าใช่ปฐมฌานไม่มี
ปฐมไม่มีทุติไม่มีตติไม่มีจตุไม่มีจ้า
สรุปว่ามีกี่ดวงอ่ะโสมนัสเวทนา
สี่สี่สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบแปดยี่สิบสอง
นั่นน่ะมากไป
โลภะสี่
อืม
ห้าหก
โดนแอร์หน่อยนะ
สิบ สิบแปด
เงียบ
จ้าใช่ถูกต้องสิบแปดแล้วอะไรอีก
สิบแปดจ้า
แล้วอะไรอีก
แล้วก็โทมนัส
จิตที่เกิดพร้อมด้วยโทมนัสเวทนา
อุเบกขาอุเบกขาเวทนาด้วยอย่าลืมอุเบกขาไว้
เออสองดวง
โทมนัสมีเท่าไหร่
ฮะ
มีสอง ได้แก่โทสะมูลจิตสอง
อ่าแล้วโทสะเอ้ยแล้วอุเบกขามีเท่าไหร่คะ
อุเบกขามีโลภะสี่โลภะอุเบกขาสี่โมหะมูลจิตสอง
อืม
อเหตุกะ วิบากสิบสี่มหากุศลสี่มหาวิบากสี่มหากิยาสี่ หักออกยี่สิบสามก็เป็น ก็เป็นสามสิบสอง
ยี่สอง
เออสามสิบสองโอ้เก่งมากอ่ะต่อไปโดยสัมปโยคะในกะจำแนกกรรมจิตห้าสี่โดยสัมปโยคะใน
สามสิบสอง
แยกได้สองอย่างคือสัมปยุต กับวิปยุต
ค่ะ อย่างละ
สัมปยุต สัมปยุต สี่ สี่สิบหกสี่สี่สิบ สี่สองแปดสี่สี่ สี่สามสิบสองสี่สี่สิบหกสี่ห้ายี่สิบมียี่สิบดวง
ยี่สิบ
สัมปยุต
ค่ะ
มียี่สิบดวงโลภะทิฏฐิคตาสัมปยุตตจิตสี่ โทสะมูลจิตสอง โมหะมูลจิตสองมหากุศลญาณสัมปยุตตจิตสี่มหาวิบากญาณสัมปยุตตจิตสี่มหากริยาญาณสัมปยุตตจิตสี่ครบแล้วค่ะ
ค่ะ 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 โอเคเก่งมาก
แล้วก็วิปยุต วิปยุตนะ
วิปยุตเท่าไหร่คะ
สี่สิบแปดเดี๋ยว ยี่สิบแปดยี่สิบสองยี่สิบสอง ยี่สิบสองยี่สิบหก สี่
วิปยุตมาหมดไหม
สี่แปดสี่สามสิบสองมาหมดเลย
มาหมดเลยนะ
สามสิบสี่ดวง มาหมดเลยสามสิบสี่ดวง
โอเคหลวงลุงจะพูดอะไรสักคำไหม
ไม่พูด
ไม่พูดเหรอ
พูดเถอะ ลุงลุงพูดเถอะ
<laughs> วันนี้เขาคงจะวางไปก่อนนะ
จ้ะโอเคก็เดี๋ยวข้อข้อต่อไปนะข้อต่อไป เหมือนกันเลยจำแนกอกุศลจิตสิบสอง โดยเวทนาเพทนัย อ่าเฮเล้งเอาเลย
สิบสองใช่ไหม
อะไรนะ
จำแนกอกุศลจิตสิบสองโดยเวทนาเพทนัย
เวทนาเพชนัย อกุศลจิตสิบสองโดยเวทนาเพชนัย มี
สิบสอง
โสมโลภะโสมนัสสี่ เอ่อ
โลภะโสมนัสสี่
โทสะมูลจิตสอง
อ่าเป็นเท่าไหร่คะเนี่ย
โสมนัสสันติ
โดยเวทนาได้เท่าไหร่
สิบสอง สิบสอง
โสมนัสสี่ดวง โทสะสองดวง
โสมนัสสี่ดวงเราเรียกว่าโสมนัสอะไรคะ
โลภะโสมนัส
โสมนัส
เราเรียกเรารวมเรียกว่าโสมนัสส
โสมนัส
หคตะจิต โสมนัสสหคตะจิตอ่าใช่ค่ะโสมนัสสหคตะจิตสี่
สหคตจิต
โทมนัสมีไหมโทมนัส
โสมนัสมีสองดวง
อ่าโทมนัสสหคตะจิตสี่สองนะคะแล้วก็อุเบกขาสสหคตะจิตมีเท่าไหร่คะ
มีสอง
อืม
มี
โมหะมูลจิตสอง
มีหกดวง
ครับ
โลภะอุเบกขาสี่รวมเป็นหกค่ะ
มีหกดวง เออหกดวงนะแล้วต่อไปโดยสัมปโยคะในค่ะ
สี่แม่
สิบสองดวงนี่ใช่ไหม
สัมปโยคะ สัมปโยคะเพทนัยค่ะ
ไอ้สิบ ไอ้สิบสองดวงนี่ใช่ไหม
อกุศลจิตสิบสองใช่ค่ะ
โลภะทิฏฐิ
ที่เป็น สัมปยุตเหรอ
สัมปยุตตจิตสี่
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 โทสะมูลจิตสอง
โสมนัส
ใช่อ่ะ
โมหะมูลจิตสอง มันอยู่ในสิบสองดวงนี่คะ
คำถามว่า
ที่เป็นพระ
ในสิบสองดวงอ่ะ
ให้จำแนกให้กันให้
พระสัมปยุต
โดยสัมปโยคะใน
จำแนกอกุศลจิตสิบสองโดย เวโดยสัมปโยคะเพทนัย
สัมปโยคะใน
อ๋อสัมปโยคะ
ใช่ค่ะ
สี่หกแปด
หลวงพี่ก็ดึงดึงเอามาตอนเฉพาะ
แปด
ที่เขาเป็นกลุ่มอกุศลจิตนะคะ
แปดดวงค่ะ
แปดดวง
แปดดวงวิปยุตมีเท่าไหร่วิปยุต
แปดดวง วิปยุตมี
วิปยุตมีสี่
วิปยุตมีสี่ โลภะ
อ่าจ้ะอ่าต่อไปโดยสังขารนะคะ
สังขารสิบสองดวงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โลภะสังขาริกสี่ โทสะสังขาริกหนึ่ง โมหะมูลจิตห้าหกเจ็ด ห้า เจ็ดดวง
ดวงที่หนึ่งดวงที่โลภะดวงที่หนึ่งดวงที่สาม
เจ็ดดวง
โมหะสังขาริกสอง
เป็นสสังกี่ดวง
หกเจ็ดอ่ะเจ็ดดวง
อ่าสสังกี่ดวง
สะสัง สะสัง
สี่ หกดวง
สี่ เออหกไม่มีแล้ว มีแค่โลภะอสังขาริกสี่โทสะอขังอสังขาริกหนึ่ง
ฮะ
หนึ่ง
โมหะ มูลจิตสอง
โทสะสองดวงเลย
มีห้าดวง
สสังถามสสัง
ต่อสาม
สสังมีห้า
สะ
หนึ่งดวง
ดวงโลภะ
สัง
หนึ่งดวง
ส สัง ขาริกสี่โทสะสสังขาริกหนึ่ง
อ๋อสะสังเหรอ สะสังมีโลภะสะสังขาริกสี่โทสะสะสังขาริกหนึ่งมีห้า
จ้ะโอเค อ่าแล้วถ้า ถ้าถามว่า จงจำแนกอเหตุกจิตสิบแปด โดยเวทนาเพทนัย
จิตแรกอเหตุกจิตสิบแปด
เอาแค่สิบแปดใช่ไหม
จ้ะอเหตุกจิตสิบแปด
เวทนาเพทนา
มีทุกหนึ่ง ทุกหนึ่ง
หนึ่งสอง
สิบสี่
สาม สี่
อุเบกขาสิบสี่ สุขหนึ่งทุกหนึ่ง
โสโลภะ
และโสมนัสสอง
ไม่มี
อ๋อยหวัดดีค่ะ
โสมนัสสันติ สันติหนึ่ง สันติหนึ่งโทมนัสอาสุตุภะ
ที่สี่ดวง
หนึ่ง มหาอกุศลไม่มี
สุขหนึ่ง สุขหนึ่งทุกหนึ่งแล้วอะไรอีกคะ
มีสอง
สุขหนึ่งทุกหนึ่งแล้วก็
มี
โสมนัสสอง
โสมนัสสันติรณะหนึ่ง
มีโสมนัสเวทนา
แล้วก็โสมนัสหาติ
โสมนัสหาสีตุปาทาจิตหนึ่ง
สอง
ค่ะ
สองสันติหนึ่งโสมนัสหะอาสีตุปาทจิตหนึ่ง
ที่สี่ดวง
อ่ามีอยู่มีอยู่แค่กี่ดวง
สี่ดวง
สี่ดวงแค่นี้ใช่ไหมคะนอกนั้นก็ไม่ใช่แล้วใช่ไหม
สองดวง แล้วมีอะไรอีกอ่ะ มีอะไรอีกอ่ะมัน
อ่า
สี่สองสอง
แค่มันแค่อเหตุไม่ใช่เลย
สิบสี่สองสอง
อเหตุกจิตสิบแปดไม่ใช่เลย
สรุปว่ามันมีกี่ดวงพี่
มีสองดวงหรือเปล่า
น้อยไป
อ่ะแล้วมีอะไรอีกอ่ะ
อะไรพูดถึง
สุขาสหคตา
สองดวงของพี่คืออะไร สองดวงของพี่คืออะไร
สุขาสหคตา
โสมนัส สันติกับโสมนัสหาสี
แล้วสุขขาสหคตะอ่ะมันเป็นอยู่ในกลุ่มไหนอ่ะ
อ้าวอันนั้นอันนั้นมันอยู่คนละอันนี่มาตอบไปแล้วไงว่ามีสุขหนึ่ง
สุขหนึ่งทุกหนึ่ง
ทุกหนึ่ง
อ๋อ แต่รวมมันเป็นเท่าไหร่ล่ะ
อ๋อก็เป็นหก ก้อยก็เป็นสี่
อ่าก็เป็นสี่ใช่
เป็นสี่จิตที่เกิดด้วยโทมนัส
อ่าโอเคได้
ไม่มี จิตที่เกิดด้วย
ทีนี้จะถามว่า
อุเบกขาไม่มี
ในบรรดาอันนี้ข้อใหม่นะในบรรดาฌานจิตหกสิบเจ็ด เป็นกุศลชาติเท่าใด วิปากชาติเท่าใดกิริยาชาติเท่าใด
ประมาณหกสิบหกสิบเอ็ด
เป็นกุศลชาติ เป็นกุศลชาติกี่ดวง
ห้าสิบสี่ อะไรนะคำถามใหม่ใหม่ที่คำถาม
ในบรรดาในบรรดาฌานจิตหกสิบเจ็ดเป็นกุศลชาติเท่าใดวิปากชาติเท่าใด กิริยาชาติเท่าใด
ห้า หกสิบเจ็ด
อืม ท่านใดตอบได้ตอบตอบช่วย
หกสิบ
กุศลชาติ
กันเลย
เป็น
ห้าสิบสี่
เป็นกุศลชาติสิบสาม เป็นวิบากชาติสิบสาม เป็นกิริยาชาติ เก้า
เอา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 สามเอาสาม เอาสามชาติเฮเล้ง กุศลชาติวิปากชาติกิริยาชาติอ่า
กุศลชาติวิปากชาติกิริยาชาติ
อ่า อ่าเฮเล้งตอบใหม่มันไม่ครบอ่ะกุศลชาติมีเท่าไหร่
มี
สิบสอง
สิบสิบสาม
กุศล
เจ๊ เจ๊มาสายพ่อผมเคยมีงา
กุศลชาติอ๋อไม่ใช่อันนั้นไม่อกุศลด้วย
เท่าไหร่เฮเล้งมีเท่าไหร่เฮเล้ง
กุศลชาติ
มีสิบสาม
มียี่สิบมีสิบ มีสิบเจ็ดกุศลชาติ
ยี่สิบยี่สิบยี่สิบ ยี่สิบเก้าเอางั้นถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่า
เอ้ยมีแปด
ถ้าเกิดว่าเอาเอาเอาหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดใช่ไหมจะเป็นพิสดารใช่ไหมก็
เอ้ยมี แปดกับเก้าแปดสองสิบหกสิบเจ็ด
ยี่สิบยี่สิบเก้า
อ่ายี่สิบเก้าถูกต้องยี่สิบเก้าถูกต้องแต่ถ้า
อ่า
แต่ถ้าไม่ใช่ยี่สิบเก้าไม่ถูกต้องนะ วิปากชาติเท่าไหร่คะ
วิปากชาติก็
เอ๊ะทำไปทำไม
ยี่สิบเก้า
ทำทำไปทำไมถึงขาวอ่ะหัวเพ่
เท่ากันไหม
เท่ากัน
ทำไปทำมาไม่ขาวเนี่ย
ยี่สิบเก้า
เท่ากันอ่าแล้วกริยาชาติล่ะคะ
ยี่สิบสาม
กริยาชาติเก้า
กิริยาชาติ
กริยาชาติเก้า ท่านตาเห็นด้วยไหมคะ
ผมไป
ยี่สิบหรือเปล่า
ก็นับแค่
ฝนตกไม่ได้ยินเลย
มรรคจิตสี่
ฝนตกไม่ได้ยินอีกคนอื่นเขาได้ยินเนี่ยคนนี้ไม่ได้ยิน
ไม่ค่อยนับ
ชัดแจ๋วเลยชัดแจ๋วเลย
ที่ไหนฝนตก
หลวงพี่เห็นด้วยไหมหลวงพี่ สรุปว่าเป็นกุศล
ไหนไหนไหนต่อ
กุศลชาติยี่สิบเก้าวิปากชาติยี่สิบเก้ากริยาชาติเท่าไหร่อ่ะหลวงพี่ตาตอบ ทานจิตที่เป็น
จ้าไม่ขาว
ทานจิตหกสิบเจ็ดที่เป็นกริยาชาติมีเท่าไหร่คะหลวงพี่ตา
ขาว
ฌานจิตหกสิบเจ็ดที่เป็นกิริยาชาติ
อ่ากริยาชาติมีเท่าไหร่คะ
มี รูปาวจระกิริยาห้า อรูปาวจระกิริยาสี่
ค่ะ รวมเป็นเท่าไหร่คะ
มี
รวมเป็นเท่าไหร่คะ
มีเก้า
รวมเป็นเก้าเรารวมเรียกว่าอะไรคะ
มหาคะ
มหคตกิริยาจิตเก้า
มหา
อ่าโอเคเก่งมากเลย อ่าต่อไปนะคะโสภณจิตที่เป็นอุเบกขาด้วย วิปยุตด้วยสสังขาริกด้วยมีจำนวนเท่าไรคืออะไรบ้าง โสภณจิตที่เป็นอุเบกขาด้วยวิปยุตด้วยสสังขาริกด้วยมีจำนวนเท่าไร อะไรบ้าง ท่านใดตอบได้ตอบเลย
โสภณจิตที่เป็น
อุเบกขา วิปยุตสสังขาริก
หนึ่งสองหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง
ได้เท่าไหร่เฮเล้ง
มีหนึ่งดวง มีหนึ่งดวง
เอ่อ วิปยุทธ์เหรอ
มีหนึ่ง
น่าจะติดเยอะบอกไม่ได้ยิน
หนึ่งดวงคือ
หนึ่งดวงคือ อุเบกขา
นะนะนะ
วิปยุต โลภะมูลจิต
โส
สังขาริก
โสภณะโสภณจิตโสภณจิต
โสภณจิต
โสภณจิตที่เป็นอุเบกขาด้วยวิปยุตด้วยสสังขาริกด้วย
ขีดโอ้โห
อุเบกขาวิปยุต
ใช่ค่ะ
มีสามดวง
สามดวงคือ
คือ มหากุศล
มหากุศลจิตดวงที่ดวงที่
วิปยุต ดวงที่แปด
แล้วก็อะไรอีก
มหากิริยามหาวิปาก จิตดวงที่แปด
ค่ะ
มหากิริยาจิตดวงที่แปด
อ่าโอเคเก่งมากเลย ค่ะต่อไปนะคะวันนี้คั่วเรื่องของสัมปโยคะ ให้จำแนกโลกียจิตโดย โสภณเพทนัยและฌานเพทนัย
โสภณเพทนัย ฌานเพทนัย
จำแนกโลกียจิตนะคะโดยโสภณเพทนัย อ่าหลวงพี่จำแนกโดยโสภณเพทนัยแล้วให้เฮเล้งช่วยจำแนกโดยฌานเพทนัยนะคะ
โสภณจิต
จำแนก
อ่าให้จำแนกโลกียจิตโดยโสภณเพทนัย
โลกิยะ
ฝนตกมาเลยนะคะ
อ่ะ
นะ ดินแดง
อ่าหลวงพี่จำแนกเลยอ่าโสภณะมีกี่ดวงคะ
อโสภณจิตมียี่สิบสี่ดวง คือมหากุศลจิตแปด มหาวิปากจิตแปด
ไม่ใช่ คำถามคือให้จำแนกโลกียจิตโดยโสภณเพทนัย โสภณเพทนัยจำแนกได้สองในใช่ไหมคะ ก็คืออโสภณะ
ใช่
อ่าอโสภณจิตและ
แต่อโสภ
โอ้
โสภณจิต
ณะแต่อโสภณจิตอโสภณะไม่มี
ใช่ ทีนี้ อ่าหลวงพี่อโสภณจิตมีกี่ดวง
อโสภณจิตมี สามสิบดวง
คือ
อกุศลจิตสิบสอง อเหตุกจิตสิบแปด
ค่ะ ค่ะแล้วโสภณจิตที่เป็นโลกียจิตนะคะมีกี่ดวง
มีโสภณจิตมียี่สิบสี่ดวง
ไม่ใช่ โสภณจิตที่เป็นโลกียจิต คือเรากำลังเราให้จำแนกโสภณเพทนัยอยู่ค่ะโสภณจิตที่เป็นโลกียจิตมีกี่ดวง
โสภณจิต
หลวงพี่เปิด
ห้าสิบเอ็ด
โสภณจิต
ดูหน้า หน้าสิบห้าประกอบด้วยได้นะคะ
โสภณจิตที่เป็นโล โลกิยจิต
ใช่ค่ะ มีกี่ดวงคะ
มียี่สิบเจ็ดเอ่อไม่ใช่
ยี่
ช่วยกันค่ะ พี่องค์ พี่องค์ว่างไหมช่วยกัน
ยี่สิบสี่สิบห้าสิบห้ายี่
ยี่สิบสี่ยี่สิบเอ็ด
สิบเจ็ดยี่สิบสี่
ห้าสิบเอ็ดห้าสิบเอ็ดดวง
เอ่อห้าสิบเอ็ดดวง
อ่าห้าสิบเอ็ดดวงคืออะไรบ้างคะ
กามาวจระโสภณจิตยี่สิบสี่มหคตจิต
ค่ะ
รูปาวจรจิตสิบห้า
ยี่สิบเจ็ด
อรูปาวจรจิตสิบสอง
อ่า ใช่ค่ะ ถูกต้อง อ่าต่อไปเฮเลงจำแนกโลกียจิตโดยฌานเพทนัยค่ะ
ฌานเป็นไนโลกิยจิตฌานเป็นไน
ค่ะ
ฌานจิต ยี่สิบเจ็ด
อ่าฌานจิตเป็นยี่สิบเจ็ดแล้วอาฌานนะคะ
อาจารย์เป็นห้าสิบสี่
ห้าสิบสี่อ่า โอเค
ห้าสิบสี่
จ้ะโอเค
กามาวจระ ห้าสิบสี่
ได้ ค่ะ ทีนี้ ทีนี้ต่อไปนะ ต่อไปให้แสดงลักษณะสี่ประการของเจตสิก และยกหลักฐานบาลีมาแสดงให้เห็นด้วย ลักษณะสี่ประการของเจตสิกและยกหลักฐานบาลีค่ะ
เอกุปาทะ
ใช่ค่ะ
นิโรธาจะเอการัม
พร้อมความหมายนะคะ พร้อมความหมายด้วย
อัมพนะวัตถุตา เนตุโต อุสาวารัมพนะวัตถุตา
ค่ะ เจโตยุตตา
เกิดพร้อมจิต ดับพร้อมจิต มีอารมณ์เดียวกันกับจิต มีที่อาศัยเดียวกันกับจิต
ค่ะ ค่ะเทเล้งเอ่อมีสี่ใช่ไหม ลักษณะสี่ประการเนี่ย
นี่สี่
เอกุปาทะ
ลักษณะสี่
เป็นเจตสิกที่เกิดพร้อมกับจิตหมายความว่ายังไงคะ ขอความหมายด้วย
แล้วเกิดพร้อมกับจิตดับพร้อมกับจิต